ค่ะ
อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นนะครับอันนี้เป็นสวป้ายแดงแล้วคะแนนสูงสุดของประเทศ 79 คะแนนนะครับก็คือหมอเกศกมลแต่ก็มาด้วยประเด็นดราม่าประเด็นที่สังคมจับจ้องว่าตกลงแล้วมีลักษณะของการซื้อวุฒิการศึกษาจากต่างประเทศจริงไหมเป็นมหาวิทยาลัยห้องแถว
ค่ะ อืม อ่า
จริงหรือเปล่า California University อยู่ที่ไหนอย่างไร
เป็นศาสตราจารย์ด้วยนะ
เป็นศาสตราจารย์ด้วย
ก่อนหน้านี้หมอเกศไม่ยอมให้สัมภาษณ์เลยแล้วก็โพสต์ Facebook ไปก่อนหน้านี้บอกว่าที่เงียบเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรเลยนะเดี๋ยวรอกกต.รับรองเรียบร้อยแล้วจะออกมาเปิดใจทุกอย่าง
ครับ ใช่ แล้วก็ออกมาจริงๆเมื่อวานนี้ก็ออกมารอบนึงแล้วนะฮะทางหมอเกศกมลเนี่ยบอกว่าไอ้เรื่องศาสตราจารย์เนี่ยยืนยันว่า
ใช่
มีทั้งพิมพ์วารสาร
อืม
นะมีทั้งทำวิทยานิพนธ์ก็ถึงได้ศาสตราจารย์มาส่วนประเด็นเรื่องของปริญญาได้มาจริงๆฮะเธอยืนยันนะครับเปิดใจบอกว่าของจริงเรียนจริงจบจริงไม่มีการซื้อวุฒิการศึกษาแน่นอนลองไปฟังเจ้าตัวดูฮะ
ค่ะ
แต่ก็ขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่งก็คือ ขอยืนยันว่าวุฒิการศึกษาแล้วก็ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเป็นของจริงทั้งหมดค่ะ เรียนจริงแล้วก็จบจริงค่ะ ไม่มีการซื้อปริญญานะคะ แล้วก็ มหาวิทยาลัยที่ได้ปริญญามาเนี่ยไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถวอย่างที่เป็นข่าวค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ออกมา ให้ข้อเท็จจริง เนื่องจากว่า ก่อนที่กกต.จะรับรองเนี่ยหมอก็ยังเป็นแค่ว่าที่สวหรือว่าผู้สมัครสวอยู่อ่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะให้สัมภาษณ์ได้ตามกฎจริงๆแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากจะมีปัญหาทีหลัง
นี่ฮะคำชี้แจงล่าสุดของแพทย์หญิงเกศกมลนะครับสมาชิกวุฒิสภาใหม่ป้ายแดงหลังถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงวุฒิการศึกษาก่อนหน้านี้ว่าซื้อวุฒิมาหรือเปล่าของจริงของปลอมเจ้าตัวยืนยันว่าเรียนจริงจบจริงแน่นอนนะครับแล้วก็ย้ำว่ามหาวิทยาลัยที่ตัวเองได้วุฒิการศึกษามานั้นไม่ใช่มหาวิทยาลัยห้องแถว แต่ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ออกมาแจงเพราะกกต.ยังไม่ได้ประกาศรับรองอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยหมอเกศบอกว่าเรื่องนี้ก็ถูกตรวจสอบตั้งแต่การรับสมัครระดับอำเภอแล้วตัวเองก็ชี้แจงเป็นเอกสารแล้วนะฮะจากทาง California University รวมทั้งใบรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแล้วเช่นเดียวกัน ทีนี้หมอเกศบอกว่าภารกิจแรกในการมาเป็นสวเนี่ยแน่นอนว่าคือการเลือกประธานวุฒิ คุณหมอเกศบอกว่าจริงๆมีบุคคลในใจแล้วนะ
อ๋อมีคนในใจแล้ว
หมอเกศบอกมีแล้วในใจแต่ยังไม่ขอบอกก็แล้วกันขอรอดูความชัดเจนหลังประชุมนัดแรกก่อน เมื่อถามว่าแล้วบุคคลในใจเนี่ยตรงกับแคนดิเดตตัวเต็งที่ออกมา2คนไหม
อ๋อ
หมอเกศบอกว่าขอเก็บไว้ก่อนยังไม่บอกแต่ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีการรวมเป็นกลุ่มเป็นก๊วนอะไรนะเพียงแต่ว่า อาจจะไปเจอตอนที่ รอบก่อนๆ
ค่ะ
นะแล้วก็หรือว่ารอบที่ได้รับการคัดเลือกผ่านมาเนี่ยก็มีคุยกับคนนั้นคนนี้บ้างก็เลยเหมือนมีในใจแล้วว่าจะเลือกใครทักทายกันบ้างแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นไปหารือกันหรือว่าล็อบบี้ตำแหน่งประธานวุฒิสภาครับ
อืม
ประธานวุฒิสภานะคะก็จริงๆก็มีคิดไว้ในใจแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะรอความชัดเจนนิดนึงว่า หลังจากที่ประชุมแล้วจะเป็นยังไงค่ะ
จะลองซาวเสียงกับเพื่อนๆก่อน
หมอเลือกของหมอไว้แล้วค่ะแต่ว่าก็ขอ
อ๋อสองคนที่เป็นชื่อนี้คือหมอเลือกไปแล้วหนึ่งคนอย่างนี้เหรอคะ
เก็บไว้ก่อนนะคะ
มีในใจแล้ว
อืม
ทีนี้บทบาทหลังจากนี้ในฐานะสมาชิกวุฒิสภานะครับหมอเกศก็บอกว่ามีหลายด้านนะที่ต้องการจะทำแต่ขอเวลาไปศึกษาก่อนว่าจะได้อยู่ในคณะกรรมาธิการไหนแต่ส่วนตัวที่มาลงสมัครสวเนี่ยก็ยืนยันความตั้งใจว่าจะตอบแทนสังคมแน่นอนนะครับแต่ทีนี้ก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่หมอเกศยอมรับว่าค่อนข้างจะท้อใจฮะ
อืม
ท้อใจกับกระแสข่าวที่ตอนนี้โจมตีมาใส่เธอโดยเฉพาะเรื่องวุฒิการศึกษานี่แหละหมอเกศบอกวันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหมือนกับทุกคนมองมาว่า เธอเนี่ยเป็นคนผิดอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ลองฟังจังหวะนี้ฮะ
จริงๆก็เริ่มจะถอดใจเหมือนกัน
ถอดใจยังไงคะ ถอดใจยังไงคะคุณหมอ
ไม่ละค่ะแต่ว่ามันก็ท้อเหมือนกันนะคะ
อืมยังไงคะแบบพอเจอแบบนี้แล้วรู้สึกแบบว่าเราโดนเอ๊ะโดนแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือโดนจับผิดเยอะเกินไปหรือเปล่า
ก็ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ก็รับได้แต่มันก็รู้สึกแบบ ก็มีความท้อนิดนึง
รู้สึกยังไงว่าเราได้มาเป็นลำดับหนึ่งคะแนนแต่ว่าตอนนี้กระแสตีกลับเยอะ
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราผิดหรือเปล่า
แล้วเนี่ยเห็นไหมมีพยานมาด้วย
ค่ะ
นะฮะเรื่องการศึกษาของคุณหมอเกศเนี่ยมีพยานมาช่วยยืนยันอีกทีหนึ่งก็คืออาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกริก
อืม
เห็นว่าท่านเป็นคนที่สอนหมอเกศมากับมือด้วยก็มาช่วยยืนยันว่า
อ๋อ
ไม่มีนะเรื่องการซื้อขายวุฒิการศึกษาจบมาจริงเรียนจริงอะไรแบบนี้
ค่ะ เออ ค่ะแล้วตำแหน่งศาสตราจารย์ก็ได้มาจากการทำวิทยานิพนธ์เป็นศาสตราจารย์ที่ต่างประเทศ
ครับ
ไม่ใช่ตำแหน่งทางวิชาการในประเทศไทย
นี่ฮะ